สี่ร้อยห้าสิบบาท
Ah, okay.
ราคา
If it's this, then you have to rent.
Shoes หนึ่งร้อยบาทเข้านะคะ ก็ดูวิดีโอตรงนี้ก่อน รองเท้าเราก็เอามาเก็บตรงนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าคือเข้ามาตรงนี้แล้วคือแบบห้ามใส่รองเท้าของเรา สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราพามา Rock Climbing นะ ตรงนี้อยู่ตรงพระโขนงนะคะ ครั้งแรกเหมือนกันสำหรับที่นี่ แต่ไม่ใช่ครั้งแรกที่อ่าเล่นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาลองดูกัน ตอนเข้ามาเขาก็ให้ดูวิดีโอ safety อะไรอย่างนี้ก่อนนะคะ เราต้องเป็นคนรับผิดชอบ อ่า ร่างกายเราเองหมายถึงแบบถ้าเกิดบาดเจ็บหรืออะไรอย่างเงี้ย เราต้องรับผิดชอบความเสียหายเองนะคะ ถุงชอล์กนะคะทุกคน ถ้ามือ ถ้ามือแบบว่าเปียกๆ ยี่สิบบาท ไปเริ่มกันเลย วันนี้เรามา <laughs> climb rock นะคะ ครั้งแรก rock climbing ครั้งแรก มาดูกัน Where we start?
ก่อนรับชมต่อไปฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ
คือตรงนี้ตรงสีนะคะ มันก็จะโชว์เลเวลแบบสีแดงมันก็จะง่ายที่สุดเมื่อกี้เราก็เราก็ไปลองปีนมาละ สีแดง สีส้มนี่ก็เริ่มยากขึ้นมานิดนึงก็ลำดับถ้าสีดำนี่ก็คือยากสุด อย่างเมื่อกี้เราก็เริ่มแบบสีแดงอะไรเงี้ย ก็ก็เหนื่อยแล้วนะทุกคนขึ้นไปเหมือนจะไม่สูง แต่ก็แบบสูงมาก เดี๋ยวเราลองไปดูกันค่ะ เหมือนจะไม่สูงนะเพื่อนๆ แต่ว่าสูงมาก ขึ้นไปก็แบบมีขาสั่น shaking
Shit.
yes มาลองเล่นกันดูนะคะ
โอ้ยทุกคนขึ้นได้แต่ลงยากมากเลยนะตรงนี้ ไปต่อค่ะทุกคนขึ้นอีก ตรงนี้นะคะ จะลองตรงที่มันยากขึ้นมาอีกนิดนึงดูสิ คือขึ้นไม่ได้เลยอะพยายามจะขึ้นหลายรอบก็เด้งลง ไม่ยอมแพ้นะคะ ขอลองอีกรอบ จับดู คือเราว่ามันต้องมีอะไรมาช่วยเกาะอะมันถึงจะขึ้นได้นะ คือเราก็มาครั้งแรกนะ
ทุกคนเมื่อกี้เราพยายามจะปีนอันนี้นะคะ ที่มันเป็น สี ขนาดสี อันนี้สีอะไร สีฟ้า คือแบบถ้าเป็นแบบเนี้ย คือยากมาก พยายามปีนขึ้นไปแบบมันไม่มีที่เกาะก็ขึ้นไม่ได้ ขึ้นได้แต่อันที่แบบเลเวล ต่ำๆ เลเวลง่ายๆที่แบบมันมีที่เกาะ มาเช้าก็ยังไม่ค่อยมีใครมานะคะ
มาเล่นอันง่ายๆต่อกันดีกว่านะทุกคน เราว่าตอนขึ้นน่ะสำหรับเราง่ายนะ อันที่มันง่ายๆเนาะ แต่ตอนลงนี่มีเสียวนะทุกคน เหมือนมันจะไม่สูงแบบสูงมากนะคะ ต้องลองมาเล่นกันดูนะคะ ดูเราลงสิ ค่อยๆลงมากเลย
นี้เขาตกลงมานะ แบบว่า ตุบเลยเสียงดัง ก็แบบ นั่งพักก่อน สิคะเล่นนิดเดียวก็เหงื่อออกแล้วอะ คือแบบ <sighs> เหนื่อยเหมือนกันนะทุกคน เสื้อยังไม่เปียก แต่ว่าแบบเล่นนิดเดียวก็เหงื่อออกแล้วอะ เผาผลาญแคลอรี่ได้ดีนะ เล่นมาเยอะ ก็สนุกดีนะทุกคน ถ้าใครมีเวลาว่างก็ลองมาดูนะคะ คือมันก็เล่นได้ทั้งวันอะนะ แต่ของเราซื้อโปรโมชั่นมา ใน GoWabi นะคะ มันก็จะถูกกว่ามาซื้อหน้างาน คืออย่างเราซื้อมาสองคนก็แค่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนี่แหละ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ คือถ้าถ้าแบบปีนอันยากๆหน่อยที่มันแบบว่า ระดับสีม่วงสีดำอะไรเงี้ย คือมันต้องมีอุปกรณ์เสริมนะ อย่างเช่นแบบตัวเกาะอะไรเงี้ยที่เราเห็นคนอื่นเข้ามา แต่สำหรับเราเริ่มต้นอยู่ก็ยังไม่มีอะไรนะคะ เล่นแบบเบสิกง่ายๆ อย่างตัวนั้นที่เขาเล่นอยู่ก็แบบ เริ่มยากแล้วนะทุกคน มันแบบมันไม่มีตัวเกาะอะ เมื่อกี้เราไปลองแล้วอันสีชมพูอะ
อืม
แต่อันสีเหลืองข้างๆอ่ะง่าย คืออันนั้นยากมากเลยนะทุกคน เห็นเขาทำ เราทำไม่ได้นะตอนนั้นเราลองแต่แอบถ่ายนิดนึง เหงื่อออกเบาๆ เนี่ยทุกคนเราใส่แหวนมา คือจริงๆต้องถอดออกนะ เพราะแบบ มันมันแบบอะไรตรงโดนตรงนี้นิดนึง อะไรที่มันเฉียงเฉียงแบบนี้คือแบบยากมากเลยนะ อันนี้ step แบบยากอะเราไปลองแล้ว ขึ้นจากตรงนี้ก็ยังขึ้นไม่ได้เลยนะ ถ้าเนี่ยพวกง่ายๆเนี่ย ตรงๆ ไอ้สีขาวนี้ก็ยากนะคะ เราขึ้นจากตรงนี้ไปใช่ปะขึ้นไปถึงเนี้ย ขึ้นแตะตัวนี้ แตะตัวนี้ก็ไม่ได้ละ ตกลงมา เหนื่อย คือเราใส่กางเกงอันนี้มาแล้วว่ามันไม่ค่อยโอเคนะทุกคนมันแบบ มันขูดอะ มันแบบเวลา มันขูดกับตัวเนี้ยค่ะ เห็นปะ มันเป็นแบบเนี้ย ต้องใส่กางเกงที่มัน เป็นผ้าแบบอื่นนะแล้วว่า อันเนี้ยพอมันขูดแล้วแบบมันเป็นขุยๆออกมา ก็มีหลายมุมนะคะ แบบนั้นนะยากนะ เหนื่อยแล้วกลับละ ก็มีร้านอ่าคาเฟ่ด้วยนะคะ แล้วก็มีอาหาร ชื่อเรมี่ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดู ก็มีที่นั่งนะคะทุกคน มีที่นั่งเยอะเลยนะคะ มาดูโซนห้องน้ำก็มีไดร์เป่าผมให้นะคะ เผื่อใครอยากจะอาบน้ำที่นี่ก็มีแบบ ห้องน้ำอาบเลย เหงื่อออกนะทุกคนดูดิ เล่นแบบเหงื่อออก โอ้ sorry ค่ะ มีห้องน้ำหลายห้องเลยนะคะ ถ้าใครอยากจะมาแล้วก็แบบ เล่นเสร็จแล้วก็อาบน้ำแต่งตัวสะดวกสบายนะคะ
วันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมมากๆเลยนะคะ ยังไงฝากกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ